เราคือนักล่อนักสืบโคนันนะฮะเราเป็นฆาตกรนะฮะ คือ
But if you need me, let me know.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มีเกมอะไรวะเนี่ยเป็นเกมแนวฆาตกรนะฮะก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้เนี่ย ผมเคยเล่นนะฮะ เข้าเกมไม่ได้ฮะแล้วเกมต้องใช้งานแล้วก็ ต้องใช้ให้แกจะเปิดคลิปเลย ไป บอกเลยว่า <laughs> เรามาพร้อมกับลูกชายหนึ่งคนนะฮะเราต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครสัตว์เลี้ยงของสัก สัตว์เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงได้กันนะ เราต้องเอาสีน้ำตาลนะครับผมนะ แล้วเราต้องใส่วัวเป็นหัวฟางนั่นเองครับผมนะเราเป็นเกมเมอร์ไง นี่ต้องมาเกมเมอร์ทางเดียวเท่านั้นบอกไว้ก่อนเลย <laughs> เราเป็นเกมเมอร์หนูแล้วไง มีคนนึงอ่ะสามารถโกหกได้ด้วยว่าเราเป็นเฮ้ยเขาไม่ใช่เป็นฆาตกรนะฆาตกรสามารถโกหกได้เลยนะฮะ ไอ้พวกนี้ต้องว่าเอ้ยไอ้คนนั้นเป็นฆาตกรอ่ะผมเป็นฆาตกร <laughs> ขายไปเดินนะผมไปไม่มีรู้เลย แป๊บนึงนะ เพื่อนทับเพื่อนทำได้สวย ตอนนี้ฮะเราเจอเพื่อนนะฮะเราต้องไปฆ่าจากวันนี้ตอนนี้มันฆ่าไหมไม่ต้องฆ่านะเขาสงสัยฮะ เป็นเรื่องเลย แล้วเขาจะฆ่ายังไงเนี่ยเขารวมกันตรงนี้เนี่ย เอ้า ดันตาย <laughs> yes ดันตายความรู้แสนหนุ่มตรงนี้ฮะก็นักสืบโคนนะฮะเราเป็นฆาตกรฮะ คือฆาตกรเป็นนักสืบไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเลย ผมมั่นใจว่าเราไม่ใช่ฆาตกรนะฮะเราไม่ต้องไปห่วงไอ้นี่ เป็นฆาตกรนะมันกดจำเพื่อ เราไม่ต้องส่งคำว่าเราไม่มีพิรุธไหม อ่านไม่ออกมีภาษา เอาไม่ออกสุดหายเลย นี่ตรงนี้สามารถเป็นเสียงภาษาอังกฤษได้เลยเห็นไหม นี่อีกแป๊บหนึ่งนะเสียงอยากลองคำนี้มานานนะฮะ ไม่อยากไม่ no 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 ไม่ยอมไม่ยอม เอาไปเรียบ ไม่อยากเล่นการเมืองอะฮะเดินน้ำ ผมนะครับมันไม่ใช่เพื่อนผม <laughs> ฆาตกรรอดฮะเราต้องตามไปสีอะไรไปดีนะ แล้วเราไม่มีจังหวะที่เราจะสามารถลงมือเขาได้อะ แล้วเรามีจังหวะไหนที่มันเปิดระบบได้วะ เอาคูลาวก่อนคูลาวมายัง เราต้องทำภารกิจก่อน เย้ ชนะเฉย วันนี้แบบไม่สังเกตว่าผมฆาตกรนั้นเลยฮะ เป็นงานไหนต้องทำงานนั้นเลยบอกไว้ก่อนเลยอีเค ขอหนีไปเลย ข้าคือฆาตกรเจสันบอฮิวผู้ฆาตกรที่ไม่เว้นให้ใคร เราได้เป็น ฆาตกรนี่แหละ <laughs> ผมไปสองรอบไปแล้วเนี่ยหวังว่ารอบนี้จะไม่โดนจับเหมือนเมื่อกี้ฮะเมื่อกี้เพื่อนเขามั่วไง เรามากวนประสาทระบบก่อนไหม นี่ รอบแรก ปิดออกซิเจน นี่ปิดออกซิเจนนะฮะ รอดไหมเอ่ย ตอนนี้เราทำภารกิจหนูเจอไอ้เหลืองตายคนแรก ตายสามนะฮะสุดยอดเลยเพื่อนถ้าเราไม่ทำอะไรเดี๋ยวฮะพวกนี้เนี่ย ง่ายจังวะตอนนี้ฮะ เรากำลังทำสงสัยผู้อื่นฮะ ไอ้นี่เราทำไงไอ้นี่เราไม่เอาทำไม ไอ้นี่มันเลือกนั่นคือฆาตกรจะเป็นไร ความสงสัยมีความหนึ่งเดียวเท่านั้นใครเป็นฆาตกรคนนั้นต้องโดนตีตูดลาย ครับใครมีกฎเป็นนั้นมาฆาตกรโดนตีตูดลาย เพราะว่าเพื่อนเราต้องไม่ตายคนแรกฮะ เพื่อนเราต้องไม่ตายคนแรกฮะความสงสัยลงสงสัยฮะ เราอย่าลงท่อเข้าใจไหมฆาตกรสามารถลง ตอนนี้ฮะทุกคนได้ยินเสียงผมซาซานิดหนึ่งเพราะว่านั้นมันคือฝนตกก็เองครับผมแล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะเล่นให้ทุกคนเห็นว่า ไอ้นี่มันฆาตกรหรือเปล่านะ ไอ้สีเขียวแน่เลยผมน่าจะเป็นคนนี้แน่เลย ไอ้ของมึงเนี่ย ฮะโอเคโอ้มีคนรายงานเยอะฮะก็หวังว่าไม่ใช่ผมที่ลงรายงานเยอะคนนี้ฮะก็ ผมไม่ใช่ฆาตกรไง คือถ้าเกิดเราไปดับได้สมสีแดงคือเราเป็นฆาตกรนั่นเองฮะเราสามารถไปควบคุมระบบต่างๆนั่นเองใครเคยเล่นเกมนี้ไหมอันไหนนะผมเคยเล่นครั้งหนึ่งนะฮะก็ตอนนั้นนะผมถูกรายงานเรื่องว่าเขาหาเป็นฆาตกรแล้วผมก็บอกพวกนั้นว่าเฮ้ยเราไปรวบข้อมูลมาปุ๊บมันสงสัยผมเลยจะรวบออกข้อมูลว่าทำอะไรที่ไหน แล้วผมไม่ใช่ฆาตกรนะคุณบอกมันเยอะเหรอฮะ ผมบอกเยอะแล้วคนก็สงสัยตัวผมนะฮะ ไอ้เค ผมโดนรายงานเป็นฆาตกรผมเป็นคนแบบได้จะเสร็จไหน ผมไม่ใช่ฆาตกร ทำไมเพื่อนทำผมแบบนี้ได้ นั่นผีเรามีหน้าที่เดินทะลุสิ่งทุกอย่างฮะนั่นคือ SCP-106 นะแบบวิญญาณเต็มตัวเลย เนี่ย โอเค ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ช่วงนี้ผมแพ้เสยโดนในงานเป็นฆาตกรโอเคถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสวัสดี ทำไมต้องได้จับเป็นฆาตกรด้วย